สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้จะพามาดูพี่น้องมาดูรถขุดครับ HITACHI ZX สองร้อยครับผม เก่าแล้วพี่น้อง ใช้งานคุ้มแล้วครับ อู้ ตักดินได้เยอะมากครับ อยู่ที่อำเภอนางรองครับพี่น้อง งานลอกชลประทานครับ ติดกับแยกไฟแดงนางรองครับแยกไฟแดงถนนหักครับ ทีมงานรถดำก็ อยู่ฝั่งนี้ครับ จอด น่าจะพักเที่ยงครับพี่น้อง นี่น่าจะมีปลาไหลครับ มีแน่นอนครับดินแบบนี้ ฝั่งนู้นก็แพ็คคู่ครับ ซานี่กับ เอส ดี แอล จี ครับ กำลังลุยเลยครับ โอ้ เสียง ใส่เครื่องดังมากครับ โอ้น่าจะมีปลาไหลนะเนี่ย ปลาไหลอยู่ในนี้แหละพี่น้องนี่ ผมจะรอ แกลอกไม่รู้แกจะลอกตอนนี้หรือเปล่า ฮิตาชิก็จะเป็นสีส้มครับส่วนมากนะ เป็นสีส้ม โอ้ หนึ่งตักนี่เยอะมากครับโอ้ ตักหนึ่งนี่ ยกเลยครับ ตูดยกเลย เสียงอย่างดังครับพี่น้อง <laughs> โอ้มีกระจกนาซาด้วย โอ้น่ะปลาไหลนะ แต่ผมไม่กล้าจับหรอกนะ เขาทำงานอยู่ครับ ลอกชลประทานครับ รถขุดก็มีอยู่สี่คันครับพี่น้อง แต่รถดำนี่รถดำผมนับไม่ถ้วนครับเยอะครับแต่วันนี้รถดำน่าจะหยุดครับ โอ้ รถเก่าแล้วเครื่องก็ ประมาณนี้ครับเสียงจะดังหน่อยครับ ท้องฟ้าครึ้มมาแล้วครับ ร้อนแบบนี้ไม่ตกก็ไม่ใช่แหละ อาจจะตกช่วงเย็นนี่แหละครับ หลายร้อยไร่เลยพี่น้อง ไม่แน่นี่เป็นพันเลยนะเนี่ย เป็นพันไร่เลยนะ ใหญ่ครับใหญ่ มองสุดลูกหูลูกตาเลย ขุดอยู่สี่คันก็น่าจะ งานก็ไม่ไม่น่าจะเสร็จเร็วครับ น่าจะอยู่อีกหลายเดือนครับ โอ้ยกเลย ก็เป็นรุ่นที่ยอดฮิตพอสมควรครับรุ่นนี้เห็นมี การใช้ครับใช้ เยอะพอสมควรครับ ก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งครับรถรุ่นนี้ครับ ฟัน แหลมอย่างนี้ก็ขุดดินได้สะดวกนะครับ บางคันก็ไม่แหลม แหลมก็ เวลาขุดดินแข็งก็ ขุดไม่ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ครับ นี่ฟันแหลมเลย ดินแข็งนี่สบายเลยครับดูครับ ฮิตาชิ รุ่นฮิตาชิครับฮิตาชิ เขาก็เรียกว่า ZX นี่แหละ HITACHI ZX สองร้อยครับ อู้ ถือว่าแรงก็ยังดีอยู่ครับ ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ